ตัดหญ้าปลาปลาน้ำมันครับปาล์มเล็กนะฮะ พื้นที่สังเขาแห้งครับผม โอ้ มีน้ำด้วยนะฮะตรงนี้ต้องระวังเพราะว่าอาจจะลม หญ้ารกมากนะฮะ เป็นปาล์มน้ำมันฮะตอนนี้ก็รกขนาดนี้ก็เสี่ยงอันตรายต่อหนูกินนะครับตอนนี้ครับ เป็นที่ของผู้ใหญ่เขียวครับ ตอนนี้ <laughs> ลุงอีทครับไปเอาโซ่อยู่ครับเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องครับ <laughs> ว้าย มิดนี่หว่า เฮ้ยมิดเลยอ่ะ ดูสีหน้าครับเจ้าของ ตัวรถไถฮะ โอ้ยมิดเลยว่ะ ฮะ อ๋อมีน้ำด้วยนะฮะพี่น้องฮะ โอ้ย โอ้ยติดโอ้ยติดคานเลยเนี่ย โอ้ย ดิกดิกเลย แบบว่าแบบไม่มีอะไรอยู่เลยอะ น้ำล้วนๆว้ายตายแล้ว ทางนั้นเลยเนี่ยเนี่ย โอ้ โอเคฮะเดี๋ยวรอสักครู่ฮะอีกคันหนึ่งไปเอาโซ่อยู่นะครับพี่น้องครับ สภาพพื้นที่นะฮะ โอ้ตรงนี้เป็นน้ำทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่คือพื้นที่ตัดหญ้านะฮะบริเวณบ้านสังเก้าแห้งฮะของผู้ใหญ่เขียวครับวันนี้ใช้รถไถถึงสองคันด้วยกันนะฮะผม ออรถไถครับแล้วก็ตัวรถไถนะฮะ โอ้บรรเลงเลยฮะโซโล่กีตาร์กันเลยทีเดียวเชียว สบายใจเลยครับผม อากาศเย็นเจี๊ยบครับพี่น้อง <laughs> ไม่รู้ขึ้นหรือเปล่านะฮะ <coughs> โอ้ตายแล้ว <coughs> ไป อ๋อนี่รอยมาทางนี้แล้วนี่ ฮะ คัตเตอร์ โอ้ย โอเคฮะเดี๋ยวรอโซ่สักครู่นะครับผม นู่นมาแล้วฮะลุงอีทมาแล้ว วิ่งเอาโซ่มาแล้วครับ โอ้ย อะไรกันนี่ นี่ครับชมหน้าผู้ที่ทำรถติดฮะ สโลกีตาร์หนึ่งเพลงก่อนเลยครับผม ช่วงรอโซ่ครับ <laughs> เอ้ย
เดี๋ยวต้อง ตรงนี้ต้องเว้นก่อน
เฮ้ย
เว้นตรงนี้ก่อน
เดี๋ยว
ไปปิดน้ำนะ
ไอ้ดึงข้างหลังไปใช่ป่ะ
เออเดี๋ยวต้องดึงขึ้นนู้น
ดึงขึ้นตรงนู้นเนาะ
มาหน้าไม่ได้วะยืนไม่ได้เนี่ย ยืนไม่ได้เลย
ตรงนั้นเมื่อกี้ถ้าลงอิฐลงมาตรงนั้นหน่อยนะ
เรียบร้อย
ตะแคงเลยอ่ะ งั้นมันเจิมน้ำอยู่แล้วมันนิ่มมันซับน้ำเลยอ่ะ นู่นฮะลงอิฐมาแล้วครับ
เดี๋ยวดึงถอยหลัง
เอาโซ่มาแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการดึงรถกันนะฮะพี่น้องครับ เอารถ ขึ้นจากลมครับ ปกติที่นี่เคยติดแล้วนะตอนนี้มาไถผ่านผ่านพรวนนะครับผมใช้รถไถ เอ่อสามคันฮะตอนนั้น ช่วยกันดึงฮะ ดึงรถไถกันสามคันเลย นะครับดึงติดหนึ่งคันนะแต่ต้องใช้รถไถถึงสองคันในการดึงขึ้นมาเพราะตรงนี้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ เดี๋ยวมาคอยดูกันฮะ ว่าเราจะดำเนินการต่อไปยังไงฮะมันขึ้นไม่ขึ้นยังไงครับผม โอเคฮะตอนนี้เอา รถไถคันเข้ามาแล้วครับผม นะฮะกำลังที่จะ ดึงโซ่นะฮะเอาโซ่ออกมานะครับ เพื่อที่ทำการลากนะฮะพี่น้องฮะ นะครับผม นะฮะเอาไปเกี่ยวกับหางตัดหญ้าที่หนึ่งนะครับ นะฮะเมื่อกี้ลองถอยดูแล้วนะครับปรากฏว่าไม่ขึ้นนะฮะพี่น้องครับ นะฮะไม่ขึ้นนะฮะ โอ้ยอาจจะต้องวินล้อนะครับตอนนี้ ตู่กำลังจะวินล้อขึ้นมานะฮะ และนี่คือสภาพของรถตู่นะฮะ โอ้โห ติดถึงคานเลยนะพี่น้องฮะ นะฮะตอนนี้ ใช้วิธีการคล้องโซ่แล้วก็จะวินขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวจะให้ลงอิฐถอยหลัง ไปนะฮะ ให้โซ่ตึงนะแล้วก็จะวินนะฮะวินล้อตัวเองขึ้นมานะฮะพี่น้องครับ ผลสรุปของรถติดเมื่อกี้นะครับพี่น้องครับปรากฏว่าต้องวินล้อขึ้นมานะครับ ไม่ได้ถ่ายขอไป สำหรับวิดีโอด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่า ต้องช่วยนะฮะต้องช่วยในการคล้องโซ่ของอะไรนะครับผมสรุปว่า วินล้อขึ้นนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กด แชร์ด้วยนะครับสำหรับกดติดตามด้วยแล้วกันสำหรับช่อง YouTube ของคนสวนสตูดิโอแล้วกันนะครับพี่น้องครับ หอบครับ เหงื่อท่วมนะตอนนี้มานั่งพักร้อนอยู่ที่บริเวณของอ่า สระครับสระในสวนนี่แหละครับผมน้ำเขียวปีเลยฮะอีกสักครู่จะโดดน้ำแล้วครับผม ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ